สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะมาทำ ขนมเหนียวเวียดนามนะคะ ก็จะมีหมูสับนะคะ แล้วก็ ไอ หน่อไม้ นี้ต้องเอาไปต้มก่อนนะคะ แล้วก็มีกุ้งค่ะ กุ้งนี้นะคะ เพราะว่า อันนี้คือดั้งเดิมเลย แล้วก็มีมันแข็งแล้วก็ หอมแดงเอาไว้เจียวนะคะ เจียว เวลาเราทำปั้นเป็นแป้งขนมเสร็จเราก็จะเอาน้ำมันมาทานะคะ แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็น้ำซอสนี้นะคะ ที่ว่าที่เคยสอนทำแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็ เอามาผัดได้นะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะ แป้งมันนะคะ แป้งมันนี่เราต้องมา ใส่น้ำร้อนแล้วก็มา นวดก่อนนะคะ ค่อยมาทำเป็นขนม ตอนนี้เราก็จะมาผัดไส้ก่อนนะคะ เจียวน้ำมันเสร็จก็มาผัดไส้เสร็จแล้วก็ค่อยมาทำแป้งนะคะ ไปกันค่ะ พอเราเจียว หอม เหลืองได้ที่นะคะ เราก็ ตักออกเลยค่ะ แล้วก็เหลือน้ำมันใช่ไหมคะ เราก็นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาผัดเลยนะคะ พอเราผัดได้ที่นะคะ เอาน้ำซอสนี่ลงเลยนะคะ น้ำซอสที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตามด้วยหน่อไม้นะคะ ผัดหน่อไม้สุกเราก็ใส่กุ้งลงเลยค่ะ พอกุ้งสุกนะคะ ใส่หอมลงเลยค่ะ น้ำเราต้มเดือดแล้วนะคะ เราก็มา คนเลยนะคะ น้ำนี่ต้องให้เดือดเลยนะคะ ยังเลย เรานวดได้ที่แล้วนะคะ เราก็พักใส่ถุงเลยนะคะ เดี๋ยวไว้ปั้น เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำข้าวหมาก่อน เดี๋ยวมาปั้นนะคะ ตอนนี้เรามารีดแป้งนะคะ นี่เลยค่ะ พอรีดแป้งเสร็จนะคะ เราก็มาห่อเลยค่ะ น้ำนะคะ นี่นะ เดี๋ยวค่อยเอาไปลวก พอน้ำเดือดนะคะ เอาแป้งลงเลยค่ะ ถ้าเขาสุกเขาจะลอยตัวขึ้นนะคะ พอแป้งเราสุกนะคะ แล้วก็เอาลงนี่เลยนะคะ ตักลงน้ำเย็นนะคะ แช่น้ำเย็นพักหนึ่งก่อน เสร็จแล้วก็ตักขึ้นเลย อันนี้น้ำมันที่เราเจียวนะคะ ใส่ลงค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปจัดใส่จานนะคะ ขนมเหนียว ของเราเป็น เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะทานคู่กับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็เหมือนน้ำจิ้มปากหม้อนะคะ แล้วก็เราต้องบีบมะนาวลงไปและใส่พริกลงไปนะคะ ทานคู่กับ กากหมูนะคะ นี่ค่ะ จะอร่อยค่ะ คู่กันเลยนะคะ นี่ค่ะ หนังหมูกรอบก็อร่อยแล้ว นี่นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อร่อยมากค่ะ ขนมเหนียวสูตรเวียดนามนะคะ ทานคู่กับกากหมูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย